สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศิวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Angela Healer Tarot 3855 นะคะ ช่องแห่งการดูดวงด้วยจิตสัมผัสจิตวิญญาณ Intuition และนำกฎแรงดึงดูดมาปรับใช้นะคะ จะเป็นการ ดูดวงด้วยไพ่ Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่ไพ่24ทั่วไปนะคะ แล้วก็ ดูแบบภาพโดยรวมเท่านั้นนะคะ เป็น general reading นะคะ ไม่ได้เอาดวงของท่านใดท่านหนึ่งมาอ่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ หากเรื่องราว ของไพ่ที่เปิดออกมานะคะ การอ่านของมาดามไปตรงกับเรื่องราวของใคร ชอบใช่ก็กด ไลค์กดแชร์ ฝากกด Subscribe ขอคอมเมนต์ที่ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก คอมเมนต์ที่สร้างสรรค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมาดามได้ออกมาทำคลิปดีๆให้กับคุณนะคะ วันนี้จะเป็น คิวของคนที่เกิดในวันศุกร์เดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ การเงินการงานสุขภาพโชคลาภนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ โอเคค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วนะคะ มาดามอธิษฐานจิตนะคะ ทำไพ่ ทำคลิปเนี่ยให้ปลายเดือนมกรานี้เลยนะคะ แล้วก็อธิษฐานจิตสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ เตรียมให้เรียบร้อยนะคะ รับประกันความแม่นยำนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่แม่น เพราะว่า ผู้อ่านนะคะ คือมาดามแองเจิ้ลเนี่ยนะคะ ตั้งใจทำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อ่านไพ่ด้วย ความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มีกับไพ่นะคะ การเรียนรู้ ก็มีความรู้นะคะ มีอาจารย์มากมายนะคะ ที่ มาดามได้ไปเรียนกับท่านมานะคะ มาเรียนด้วยตัวเองศึกษาด้วยตัวเองนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเช่นเดียวกันนะคะ หากท่านฟังแล้วเนี่ยก็ชอบใช้ก็เอาไปใช้ในชีวิตดูไปปรับใช้ดูนะคะ อย่าอินกับ เรื่องราวเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเพียงภาพโดยรวมเท่านั้นไม่ใช่ดวงของใครนะคะอ่ะมาดาม มาแล้วนะคะทำตอนดึกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเรากลางวันในงานเราเยอะมากนะคะ เราก็เป็น มีงานประจำอยู่ด้วยเราแต่ชอบในศาสตร์การ อ่านไพ่การดูดวงแบบนี้นะคะ แล้วเรามีพรสวรรค์ตรงนี้เพราะฉะนั้นนะคะ อย่ากระนั้นเลย อย่าเก็บ พังงำไว้คนเดียวนะคะ เอาออกมาแบ่งปันเลยนะคะอ้าวคนวันศุกร์นะคะ ไปทำอะไรมา ถูกแทงกระจายเลย10ดาบนะคะ Energy เป็น10ดาบเลยนะคะ คุณขา เหนื่อยนักพักซะหน่อย10ดาบเลยนะคะ แทงตัวเองหรือว่าถูกเขาแทงมาคะ <laughs> อ่ะมาค่ะขำๆค่ะแซวกันเล่นค่ะอย่าไปซีเรียสนะคะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะดูเอาไว้ปรับใช้นะคะเอาไว้เป็น guideline กับชีวิตนะคะโอเค เปิดต่อใบที่2นะคะ10ดาบไพ่โชคชะตาได้10ดาบเลยนะคะหนักหนาสาหัสมากเลยเคสนี้นะคะคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ8เหรียญค่ะเรื่องงานเหรอคะมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะต้องเรื่องงานแน่ๆนะคะ เพราะเราอ่านไพ่เรื่องการงาน4ถ้วยออกมานะครับ Ten of Swords นะคะ Eight of Pentacles แล้วก็ ตำแหน่งของคู่ครองของสามีของภรรยานะคะทุกพลังงานนะคะเรียนให้ทราบว่าเข้ามาดูได้หมดนะคะ เป็น ได้ทุกอาชีพด้วยนะคะก็ไม่ทราบว่าเป็น พลังงานของใคร รับชมรับฟังแล้วก็เอาไปปรับใช้กันเอาเองนะคะไพ่การอ่านอาจสลับกันได้นะคะเป็นเจ้าชะตาและก็เป็นของคู่กรณีหรือว่าคนรอบข้างเป็นพลังงานโดยรวมนั่นเองนะคะ ไปต่อค่ะ ไพ่เจ้าชะตาเป็น10ดาบนะคะไพ่อนาคตนี่นะคะเพจนะคะเป็นเพจเป็นไพ่เพจหมดเลยนี่เพจถือดาบนะคะ เพจถือ ไม้เท้านะคะเป็นเด็กนะคะโอเค จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะเนี่ย Six of Cups ก็มานะคะคุณคะคุณจะต้องมีการส่งเสีย คนในครอบครัวด้วยใช่ไหมคะ
Ist mir doch egal.
อ้าว
Es weiss nicht einmal, dass es uns gibt.
มีโฆษณาด้วยอันนี้
Genau das.
คุณจะต้องส่งเสีย คนในบ้านคุณหรือเปล่าคุณอาจใครบางคนอาจเป็นหัวหน้าครอบครัวจริงๆด้วยนะคะคุณที่เกิดในวันศุกร์นี้นะคะเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็น energy ของคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะผู้หญิงผู้ชายได้หมดนะคะคุณนะคะ อ๋อคุณกลุ้มใจเรื่องเงิน นะคะเรื่องงานก็ พักนี้มันฝืด เพราะมันเป็น10ดาบมาไพ่ไม่ต้องกลัวเลยค่ะไพ่ใบนี้ออกมาแล้วก็นะคุณคะ โชคชะตาหมุนเวียนมาแล้วค่ะคุณคะเตรียมตัวได้เลยนะคะ แต่ก็ยังมี7ดาบนะคะ ยังไม่รุ่งนะไม่เป็นไรค่ะเขาอาจจะมาบอกอะไรสักอย่างนะคะไพ่7ดาบเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันเป็นไพ่ไม่ดีตลอดกาลนะคะมันอาจจะเข้ามาเป็นเขาเรียกอะไรคะบทเรียนให้เราเนี่ยได้เรียนรู้นะคะอ่ะเดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะคะอ่านทีเดียวเลยนะคะ ฟังทางนี้ค่ะจะเล่าเรื่องให้ฟังนะคะมาดามจะเล่าเรื่องให้ฟังค่ะ เจ้าชะตาของคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์คุณได้10ดาบนะคะคุณขาจบลงแล้วนะคะ มันจะไม่เจ็บมากไปกว่านี้อีกแล้วนะคะมันจะไม่ต้องทนอะไรที่มากไปกัน จากการถูกแทงมา10ดาบจมกองเลือดเลยนะคะนอนสลบสลายเพราะฉะนั้นนะคะลุกขึ้นมาค่ะและไปต่อนะคะเรื่องงานของคุณนะคะที่มันทำแล้วมันก็ไม่ก้าวหน้า อยากจะไปตรงนู้นอยากจะไปตรงนี้อยากจะไปพักผ่อนฉันก็ไม่มีโอกาสได้ไปกับเขาเพราะฉันจะต้องเลี้ยงดูคนหลายปากหลายท้องเห็นไหมคะคุณดูสิ6เหรียญแบบนี้เห็นไหมคะคุณต้องแบ่งปันตัวคุณนะคะอาจจะเป็นคนโสดก็ได้นะหรือถ้าคุณไม่ใช่คนโสดก็แสดงว่าเป็นในกรณีของคนที่เป็นม่ายก็เป็นไปได้นะคะแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยวอะไรประมาณนี้นะคะคุณต้องหาเงินคุณต้องทำงานแต่ว่าก็ยังดียังมีกำไรนะคะแต่ว่ามันไม่เหลือนะคะมันมีไพ่ของกำไรออกมาเป็นไพ่Eight of Pentacles แบบนี้นะคะแต่คุณไม่เหลือแต่ยังไงเนี่ยนะคะคุณก็ยังคงทำงานอยู่ในคุณทำหน้าที่ของคุณค่ะ Queen of Wands แบบนี้นะคะคุณเป็นอาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟนะคะนี่มีครบ นะคะ ธาตุน้ำก็มีธาตุไฟธาตุดินครบทุกธาตุนะคะธาตุลมมีครบค่ะคุณคะอารมณ์คุณเป็นคนที่ รักษาอารมณ์ได้เป็นปกติคุณเป็นคนที่เก็บกดนะบอกง่ายๆเลยนะคะ10ดาบเป็นไพ่ของคนที่เก็บกดนะคุณคะคือไม่มีอะไรจะพูดแล้วค่ะแทงคุณสักกระจายขนาดนี้คุณจะพูดอะไรได้ <laughs> อ่ะขำๆคุณขาอ่ะควีนถือไม้เท้านะคะคุณยังคงทำงานของคุณต่อไปลุยอยู่ข้างหน้าแบบนี้นะคะ8ไม้เท้าก็ออกมาบอกนะคะว่าไม่หยุดค่ะเหนื่อยแค่ไหนกูก็ไม่หยุดเพราะว่าคุณมีหน้าที่กูแหมฉันมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบนะคะ ชอบพูด ภาษาสมัยพ่อขุนรามอยู่เรื่อยเลยมาดามเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรค่ะตัวตนที่ของเราที่แท้จริงเราไม่ต้องใส่หน้ากากกันนะคะเราเป็นกันเองค่ะคุณคะเอา6เหรียญคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวคุณอาจจะเป็นคนม่ายนะคะ แม่ม่ายทิ้งผัวผัวทิ้งหรือแม่ม่ายเมียทิ้งผัวทิ้งพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้หมดนะคะ คือคุณจะต้องเลี้ยงมีภาระต้องเลี้ยงครอบครัวคุณอาจจะไม่ได้อยู่รวมกับใครกับครอบครัวของคุณนะคะบางคนฝากลูกฝากเต้าไว้กับ แม่กับพ่อนะคะเลี้ยงดูตัวเองก็ต้องไปทำงานอยู่อีกที่หนึ่งทำนองนี้ลักษณะอย่างนี้แต่ว่าคุณมีการส่งเสียเลี้ยงดูเขาคุณเป็นลูกกตัญญูบอกแล้วนะคะคุณไม่ทิ้งใครเอาไว้ข้างหลังคุณจะแบกเข้าไปคุณแบกภาระหนักนะคะแต่เห็นไหมคะนี่คุณยังไงคุณก็หาเงินทันค่ะไอ้ปัญหาที่มันกำลังติดติดขัดขัดเพราะคุณเป็นคนกตัญญูบอกแล้วนะคะไพ่7ถ้วยก็ออกมาแบบนี้นะคะมีงานให้คุณเลือกทำหลายอย่างนะคะสมัยนี้มีงานออนไลน์ให้มากมายเลยค่ะคุณคะ คุณเป็นคนที่ ไม่โฟกัสเรื่องความรักไม่โฟกัสเรื่องคู่เพราะว่าคู่ของคุณจะช่วยอะไรคุณไม่ได้เลยคุณบัวเห็นนะคะ ตัวคุณเองก็เบื่อก็เหนื่อยนะคะเป็น10ดาบแบบนี้นะคะคุณไปปรึกษาคนข้างๆเขาไม่มีคำตอบอะไรให้คุณหรอกค่ะเพราะตัวเขาเองเขาก็วุ่นวายอยู่กับตัวเขาเหมือนกันนะคะตัวเขาเองก็ต้องมีเรื่องต้องโฟกัสต่างคนต่างต้องทำงานถ้าหากเป็นคนมีคู่แต่ถ้าคนไม่ใช่คนมีคู่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายนะคะคุณก็ต้องมีภาระหน้าที่ต้องส่งเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ไหนมันจะมีงานอะไรดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นไหมเพราะว่าทำเท่าไหร่มันก็ไม่เหลือแล้วค่ะมันมีพอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องจะถามว่าเอารวยรุ่งเรืองเลยอ่ะมันยังไม่ได้ค่ะแต่นะคะไพ่อนาคตกำลังบอกมาแล้วนะคะมีงาน มีหลายตัวเลือกมีหลาย choice มากเพราะตัวคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะ Nine of Pentacles แบบนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะคุณหางานง่ายคุณตกงานเมื่อไหร่คุณก็หางานได้ทันทีนะคะแต่งานที่ยังทำอยู่นะคะ มันเพราะมันเป็นแปดไม้เท้าเห็นไหมคุณขา คุณเป็นคนที่ไม่เลือกงานอะอะไรก็ช่างที่มันเป็นการได้มาซึ่งเงินทรัพย์สินเงินทองฉันเอาหมดฉันทำได้หมดนะคะเพื่อปากเพื่อท้องของครอบครัวของลูกของแม่ของพ่อฉัน ฉันต้องมีภาระรับผิดชอบเยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยงงานค่ะได้ทุกอาชีพนะคะคนที่อยู่ในลักษณะของการมีคู่ครองมีแฟนมีสามีภรรยานะคะก็ต่างคนต่างอยู่อะใช้ชีวิตแบบต่างคนต่างอยู่นะคะไม่มีการส่งเสียอะไรซึ่งกันและกันถึงจะส่งเสียก็เป็นการส่งเสียแบบว่า ต้องให้เพราะหน้าที่ไม่ได้ให้เพราะเหลือเฟือเป็นลักษณะแบบนี้เพราะว่าคุณบอกว่าเจ้าชะตาเป็น10ดาบแต่คุณบอกมาดามบอกแล้วนะคะ10ดาบนี้ก็ไม่ได้ว่าเลวร้ายจนเกินไป7ดาบเช่นกันนะคะอ้าวเดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ขยาย7ดาบกันนะคะ ให้ไพ่แล้วเรื่องอ่านว่า7ดาบเป็นไพ่อนาคตขึ้นในตำแหน่งของอนาคตด้วย ทำไมมันจะต้องมีพวกนี้มันจะเดินทางต่อไม่ได้เหรอคะ ได้ค่ะเรื่องที่ถูกแทงกระจุยมาหรือว่าคุณทำร้ายตัวเองหรือว่าคุณทำงานผิดคาดมันจบแล้วนะคะคุณขาไม่ต้องกลับไปคิดอีกนะคะ10ดาบจบแล้วค่ะไม่หนักหนาไม่มีอะไรเกินกว่า10ดาบแล้วนะคะมันเป็นไพ่ของ Wheel of Fortune แบบนี้นะคะคุณที่โฟกัสเรื่องงานหน้าที่การงานของคุณจะสมดุลแล้วนะคะคุณจะได้งานที่ใช่งานที่ตอบโจทย์ตัวคุณเองนะคะงานที่มั่นคงด้วย หรือว่าใครบางคนในที่นี้อาจจะคิดสร้างหลักฐานสร้างตำแหน่งเก็บเงินนะคะเก็บเงินอยากได้บ้านสักหลังนึงอยากให้ครอบครัวมาอยู่รวมกันมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะแต่ว่าจะไปถึงดวงดาวไหมเนาะเพราะว่าเป็นเด็กเป็นแค่การเริ่มต้นเห็นไหมคะเพจถือดาบแบบนี้คุณต้องทำงานต้องโฟกัสอย่างหนักแล้วก็เป็นการเริ่มต้นนะคะที่ต้องใช้ทุนใช้รอนแบบนี้นะคะเงินก็ไม่มีจะเอาเงินที่ไหนวะ มาดามแถมมันเป็น7ดาบอีกเดี๋ยวเรามาขยายไพ่7ดาบกันนะคะเราใช้ไพ่ The Key ขยายไพ่7ดาบกันนะคะไพ่ The Key นะคะไพ่ Oracle นะคะเป็นไพ่ที่แม่นยำมากนะคะของท่านอาจารย์ชัญญาเลยนะคะมาเปิดไพ่ The Key ขยายไพ่7ดาบนิดนึงขยายไพ่อนาคตนะคะว่าในเมื่อ จะทำงานเนี่ยนะคะมีงานอะไรที่ดีๆสำหรับคนวันศุกร์ไหมคะในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะคะในว่าฉันเป็นคนที่สู้งานขนาดเนี้ยอยากได้ตำแหน่งงานดีๆนะคะตอนนี้กำลังเก็บเงินนะคะบางคนนะคะบางท่านกำลังเก็บเงินนะคะที่จะซื้อบ้านจะซื้อที่อยู่อาศัยเพื่อได้เป็นหลักเป็นแหล่งอยากให้ครอบครัวมีความสุขนะคะบอกแล้วนะคะเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวได้หมดนะคะใบที่97คูณ4เห็นไหมคะการแบ่งปันนะคะ คุณไม่ได้ทำเพื่อตัวคุณเองคนเดียวหรอกมีการแบ่งปันเกิดขึ้นและก็ใบ27ตามเลยนะคะก็97 27นะคะเดี๋ยวเล่าให้ทีเดียวเลยนะคะ ไพ่ The Key บอกงั้นเดี๋ยวเราค่อยมาขยาย7ดาบกันนะคะแล้วก็มีใบที่10อ้าว The Key ว่ายังไงนะคะ The Key ว่ายังไงเอ่ยคอแห้งนะคะเดี๋ยวดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง ก็อัดคลิปตอนกลางคืนค่ะก็มักจะเจ็บคอแบบนี้นะคะอากาศก็เย็นแต่ว่ามาดามก็จะท้า <laughs> เพราะมันมีท้าความหนาวอย่างนี้มันอยู่ในที่ส่วนตัวของเราแล้วร้านปิดแล้วเรียบร้อยนะคะโอเคใบที่97หมายถึงอะไรนะคะหมายถึงนี่คะมีเห็นแก้ว2ใบไหมคะแล้วก็มีคนโทเทน้ำลงมานะคะก็คือการแบ่งปันที่เท่ากันนะคะการเสียสละคุณนะเป็นคนที่เสียสละคุณทำเพื่อครอบครัวนะคะ เปรียบไปแล้วก็เฉกเช่นกับ ไพ่ ทาโร่ไพ่ยิปซี ไรเดอร์เวทใบนี้ก็คือ6เหรียญคุณทำงานเพื่อครอบครัวคุณแบ่งปันนะคะคุณไม่ทิ้งคนของคุณเอาไว้ข้างหลังคุณไปไหนเขาจะไปกับคุณคุณส่งเสียเลี้ยงดูคนในครอบครัวคุณอาจจะมีลูกนะคะหรือคุณอาจจะมีแม่มีพ่อที่เขาช่วยตัวเองไม่ได้คุณก็ต้องส่งเสียเลี้ยงดูเขานะคะแต่เงินมันยังชักหน้าไม่ถึงหลังมันเป็นลักษณะอย่างนี้คนที่เกิดในวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะคุณเป็นลักษณะเหมือนกับว่าคุณ ไม่ได้มีตำแหน่งในหน้าที่การงานใหญ่นะคะคุณยังไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการนะคะคุณยังไม่ได้เป็นหัวหน้างานใครแต่คุณทำงานเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องลักษณะเป็นแบบนี้นะคะเป็นคนที่อาจจะหาเช้ากินค่ำเป็นไปได้ค่ะแต่งานของคุณเป็นคนที่ไม่เลือกงานเพราะฉะนั้นเนี่ยสักครู่ โฆษณามาอีกแล้ว อ่ะต่อนะคะคุณเป็นคนที่ไม่เลือกงานเพราะฉะนั้นนะคะได้เงินอะไรก้อนมาคุณก็จะแบ่งสรรปันส่วนให้คนในบ้านอย่างยุติธรรมเลยนะคะการเสียสละของคุณจะนำพาซึ่งความสำเร็จให้กับครอบครัวคุณคุณรู้ไหมคุณเป็นคนที่กตัญญูมากเลยค่ะไหนดูไพ่ใบที่27นะคะไพ่เดอะคีย์เป็นแสงเทียนออกมาเลยดูสิดูนี่ส่องสว่างแล้วนะคะพบทางออกแล้วคุณขา ใบที่27เห็นไหมคะ คุณน่ะ หมดแล้วนะคะคุณขามันเหมือนกับไพ่เจ้าชะตาคือไพ่10ดาบเห็นไหมคะคุณคะฉันจะไม่ทนอีกต่อไปละนะคะ มันเฮือกสุดท้ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ มันจะเป็นอะไรก็เป็นกันนะคะ จะเป็นอะไรก็เป็นกันนะคะนี่มันจะแสดงถึงไพ่ของสุขภาพด้วยคุณให้คุณระวังนิดนึงนะคะ ระวังเรื่องสุขภาพนิดนะคะใบที่27นี่มองทะลุไปถึงเรื่องของสุขภาพเลยค่ะอ่านสุขภาพให้เลยก็ได้นะคะให้ระวังเรื่องฟืนเรื่องไฟนิดนึงนะคะไฟในใจคุณนะคะไฟของอารมณ์คุณนั่นนะคะคุณรู้ไหมคุณเป็นคนที่โมโหคนที่เข้ามาฟังคนวันศุกร์นี้คุณอาจจะเป็นคนราศีธาตุไฟเป็นไปได้นะแต่ว่าเจ้าชะตาเป็นไพ่10ดาบเปิดออกมาแต่ว่ามันเป็นราชินีถือไม้เท้าแบบนี้นะคะเหมือนเป็นคนธาตุไฟคนธาตุดินจะเป็นคนธาตุไหนก็ได้เหมือนกันหมดนะคะดูได้ทุกคนทุกพลังงานนะคะฉันจะไม่ทนอีกแล้วนะคะฉันอึดอัดฉันเหนื่อยนะคะอยากได้งานดีๆ คุณพูดกับใครคุณพูดกับตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะบางครั้งจิตมันตกมันท้อนะคะกับการที่ว่าหาเช้ากินค่ำชักหน้าไม่ถึงหลังแบบนี้เนี่ยทำยังไงดีเนาะ ถึงจะได้งานใหม่ๆคุณได้แน่ๆค่ะคุณได้แน่ๆนะคะใจเย็นๆเห็นไหมคะ7ถ้วย Wheel of Fortune ไพ่ของอนาคตนะคุณเดี๋ยวเราก็มาขยาย7ดาบกันว่ามาทำไมนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสุขภาพของคุณใจร้อนใจรนอันนี้นะคะคุณอาจจะเป็นคนที่วู่วามนะคะตัดสินใจนะใจไปเร็วกว่ามือนะคะ อย่าใช้อารมณ์นะคะคุณขาเพราะฉะนั้นเนี่ย อาการป่วยของคุณที่จะมานะคะคนนี้ไม่ได้ป่วยอะไรรุนแรงเลยนะคะคุณเป็นคนที่มีสุขภาพแข็งแรงมากๆนะคะแต่ให้รักษาอารมณ์ใจให้ดีเพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะแบบ ไม่อย่าให้โมโหอ่ะเป็นคนดูเหมือนเฉยๆเรียบๆมาเรียงๆแต่อย่าให้โมโหนะเพราะเป็นไพ่10ดาบ ในตำแหน่งของเจ้าชะตาแบบนี้นะคะเดือนนี้เป็นคนใจร้อนนิดนึงนะคะคนวันศุกร์ปกติเนี่ยคนวันศุกร์จะเป็นคน อะไรที่เย็นๆเงียบๆขรึมๆเป็นคนน่ารักพูดเพราะแต่บางครั้งเนี่ยมันเขาเรียกว่ามันเหลืออดอ่ะมันสุดที่จะทนไปเจออะไรต่ออะไรมาคนเรานะเกิดมาวันๆหนึ่งนะอาจจะเจอคนมากหน้าหลายตานะมันมีได้ค่ะที่จะปะทุออกมาได้เพราะฉะนั้นรักษาอารมณ์เราให้ดีๆไปที่10คุณเป็นไงคะนั่นไงอาการป่วยว่าจะไม่มีมันมาแล้วค่ะอาจจะไม่ใช่ตัวคุณเองนะคะที่ป่วย นะคะอาจจะเป็นคนในบ้านคุณนะ คนในบ้านคุณเนี่ยนะคะคุณอาจจะต้องกลับไปเดินทางกลับไปหรือว่าถ้ายังไม่สะดวกในการเดินทางเนื่องมาจากโรคระบาดอะไรต่ออะไรเนี่ยนะอยู่คนละที่อยู่คนละจังหวัดนะคะคุณก็ได้จะส่งใจไปหาคนในบ้านถ้าหากตัวของคุณไม่ป่วยเองนะคะเห็นไหมคะพูดถึงเรื่องสุขภาพ คนในบ้านนะคะอาจจะได้คุณอาจจะได้รับข่าวคนที่คุณรู้จักนะคะเพื่อนฝูงคนในบ้านของคุณในครอบครัวของคุณอาจจะป่วยนะคะก็ดูแลกันนิดๆนะคะ ไปตัวไปไม่ได้ก็ ส่งเงินไปอะไรไปเนี่ยค่ะ สิ่งพวกนี้คุณทำเป็นประจำอยู่แล้วนั่นคือหน้าที่ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราลองมาขยายไพ่เจ็ดดาบกันของอนาคตนะคะว่าเจ็ดดาบมาทำไมเป็นไพ่อนาคตด้วยกำลังจะเริ่มต้นเดินทางไป ทำงานให้มันดี มีชีวิตที่ดีกำลังเก็บเงินซื้อบ้านเจ็ดดาบมาทำไมเนี่ย นะ มาขยายเจ็ดดาบให้นิดนึงนะคะไพ่เดอะคีเคลียร์นะคะคุณมีการแบ่งปันเห็นไหมคะเหมือนไพ่หกเหรียญนะคะคนในบ้านป่วยหรือตัวคุณเองป่วยเองป่วยด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวงุนง่านนะคะเพราะว่าทำงานชักหน้าไม่ถึงหลังทำแต่งานขยันเกินร้อยนะคะแต่ได้ผลลัพธ์แค่50เพราะว่าไม่ได้ใช้เงินคนเดียวต้องดูแลคนในบ้านเยอะฉัน อยากจะมีสถานภาพทางการเงินที่เป็นอิสระ ทำยังไงคะ มองหางานใหม่ไปเรื่อยๆเพราะว่ามีโครงการที่จะ ซื้อบ้านเป็นไปได้อยากให้งานมั่นคงอยากให้ครอบครัวมีความสุขอย่าให้เจ็ดดาบเลยเสียงดังอีกแล้วมาดามโวยวายดึกแล้วดึกแล้วอ้าวทำให้อีกคลิปหนึ่ง นะคะโอเคเจ็ดดาบมาทำไมคะเป็นไพ่ของอนาคตด้วยกำลังจะไปเริ่มต้นงานใหม่เป็นไปได้นะคะคนวันศุกร์นะคะกำลังหางานใหม่นะคะ ยุคนี้ก็ออนไลน์ฮิตนะคะหางานออนไลน์นะคะคุณโพสต์ขายสินค้าอะไรก็เป็นตังมีงานหลายอย่างให้เลือกมากเลยเจ็ดถ้วยเห็นไหมคะคุณขา ถ้าคุณขยันสักอย่างนะคะคุณโฟกัสอยู่ที่งานไม่มีอดตายบอกเลยนะคะ เจ็ดดาบขอไพ่ขยายนะเจ็ดดาบขยายว่า บอกแล้วงานมาดามก็บอกแล้วอย่าไปคิดว่าไพ่เจ็ดดาบมันจะเป็นไพ่ที่ร้ายเป็นไพ่ที่ไม่ดี ตลอดไปนะคะในความไม่ดีมันก็ในวิกฤตมันเป็นโอกาสและแล้วนะคะเจ็ดดาบใบนี้อยู่ที่ตำแหน่งของไพ่อนาคตนะคะไพ่ของการเดินหน้าแล้วมาดามเปิดไพ่ขยายออกมาเป็น10เหรียญ10เหรียญนะใคร ที่ชอบดูดวงบ่อยๆจะรู้นะคะว่าไพ่10เหรียญเป็นไพ่แห่งความมั่งคั่งอ้าวเจ็ดดาบมาบอกว่า10เหรียญคุณขาเห็นไหมคะในวิกฤตมันมีโอกาสคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะโอกาสของคุณมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะคุณอยากได้บ้านคุณอยากซื้อบ้านคุณอยากมีบ้านไว้ให้ครอบครัวของคุณนะคะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะมีเรือพ่วงติดเต็มไปหมดเลย อยากให้เขามีความสุขทำยังไงดีอยากได้เงินอยากมีเงินสักก้อนหนึ่งนะคะความใฝ่ฝันของคุณนะคะ และบอกเลยนะคะ คนที่เกิดในวันศุกร์เดือนกุมภาพันธ์นี้คะสิ่งที่คุณปรารถนามันกำลังจะมาเห็นไหมคะไพ่เจ็ดดาบขยายด้วย10เหรียญค่ะวิกฤตคือโอกาสเพราะฉะนั้นนะคะ ฝันหรือยังฝันหรือยัง คนวันศุกร์คุณไปฝันหรือยังอ่ะต่อสิคะ3ใบขยายนั่นไงบอกแล้วนะคะ งานทำงานงานอะไรงานใหม่ที่กำลังจะหาเป็นเพจถือไม้เท้าแบบนี้เห็นไหมคะงานใหม่ที่กำลังจะเริ่มต้นนะคะมันตอบโจทย์ตัวคุณนะคะเลือกได้เลยคุณขาไพ่เจ็ดดาบไม่เลวร้ายค่ะ ไพ่เจ็ดดาบไม่เลวร้ายเลยไม่ขี้เหร่เลยเห็นไหมคะนี่10เหรียญขยาย7ดาบแล้วก็ตามด้วย2ไม้เท้าเริ่มต้นใหม่ได้เลยนะคะคุณอาจจะทำกับแฟนของคุณก็ได้ ทำกับคู่ของคุณก็ได้ก็บอกแล้วคุณเป็นคนที่มีคู่อยู่แต่ว่าต่างคนต่างโฟกัสชีวิตของตัวเองอาจจะส่งเสียตัวเองด้วยซ้ำไปหรือว่ามีเงินก็แค่แบ่งปันกันไม่ได้ว่าไม่ได้เลี้ยงดูกันอย่างเป็นจริงเป็นจังไม่ได้เลี้ยงดูกันอย่างเป็นทางการ คนรักแทบจะเป็นเพื่อนอ่ะเอางี้ดีกว่าคนที่เกิดในวันศุกร์น่ะขออีกใบนะคะไพ่ขยายนะคะขยาย7ดาบนั่นไง นั่นนะ The Justice คุณขา The Justice นะคะ มากับเงินก้อนใหญ่ๆ <laughs> The Justice มากับเงินก้อนใหญ่ๆคุณอาจจะมีโชคลาภ จากการเสี่ยงนะ อยากได้บ้านอยากได้ที่อยู่อาศัย ลองดู Justice มานะคะโฟกัสเรื่องงานขยันทำงานเข้าหนักๆ 300% 1000% มันมาแน่ค่ะไหนดูไพ่โชคลาภที่คะสุขภาพดีคนที่บ้านอาจป่วยคุณป่วยที่ความเรียกอะไรคะความใจเร็วความใจร้อนของคุณเนี่ยนะคะป่วยใจเขาเรียกว่าป่วยจิตนะคะแต่ถ้าตัวคุณไม่ป่วยเองก็คนในบ้านจะป่วยนะคะดูแลกันหน่อยนะคะส่งเงินไปก็ได้ถ้าเดินทางไม่สะดวกนะคะช่วงนี้โรคระบาดยังคงลอยตัวอยู่นะคะ อ่ะดูไพ่เรื่องโชคลาภสิคะมีโชคลาภกับเขาบ้างไหมคะคนวันศุกร์ขาในเดือนกุมภาเนี่ยค่ะ มีโชคลาภไหมคะอ่ะ The Moon ฝันเลยฝันเลยฝันเลยไปฝันเลยนะคะ The Moon นะคะคุณขาไพ่ The Moon นะคะ ความฝันของคุณแม่นยำ มา ขออีกหนึ่งใบ มาจากความฝันค่ะมีโชคลาภเพราะมี10 เหรียญออกมาแล้วนะคะมีโชคลาภนะคะนั่นไงคุณขา มาจากความฝันนะคะมาจากแฟน มาจากสามีมาจากภรรยา ลองไปให้เขาเขียนเลขให้ลองให้เขาหยิบลอตเตอรี่ให้ ประมาณนี้เลยเพราะฉะนั้นนะคะขอบทสรุปนะคะนั่นขยายไม่พอสรุปให้อีก สรุปฟันธงให้เลยสุขภาพเป็นยังไงป่วยแล้วจะหายดีไหมคนในบ้านป่วยแล้วเขาจะหายไหมหรือตัวเองนะคะอารมณ์ที่ร้อนอารมณ์ที่วู่วามนะคะขอให้เลิกลดละลงไปนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ10 ดาบนะคะเช่นเดียวกับไพ่7 ดาบอันนี้นะคะระวังนิดนึงนะคะเรื่องสุขภาพค่ะบทสรุประวังเรื่องสุขภาพนะคะคุณ จะเดินสะดุดหกล้มนะคะระวังหัวเข่าให้ดีๆนะคะคุณขาอย่าเดินเร็วนะคะคนที่เกิดในวันศุกร์ขาคุณมี ดวงเขาเรียกว่า unlucky นิดหนึ่ง unlucky นิดหนึ่ง อาจจะเดินไปสะดุดอะไรนะคะหกล้มนะคะระวังนะคะ เป็นแผลนิดหน่อยไม่หนักหนาสาหัสค่ะแต่10 ดาบก็ให้ระวังไว้นิดนึงยังดีทั้ง10 ดาบทั้ง7 ดาบเอาเข้าไป ถาม บทสรุปออกมา10 ดาบ7 ดาบข้างหน้านี้นะเจ้าชะตาก็มี7 ดาบอ้าววิกฤตมีโอกาสนะคะ ในความไม่โชคดีนั้นมันมีความโชคดี แฝงอยู่เพราะฉะนั้นนะคะมาดามอ่านให้มันเป็นพลังบวกแต่ว่าไม่ได้ modify มันนะคะไม่ได้ไปเวอร์วังมันนะคะว่าเอ๊ะไพ่ดาบมันเป็นไพ่ไม่ดีไม่เสมอไปนะคะไพ่ดาบนะคะคุณขาเรื่องไพ่ธาตุลมเนี่ยนะคะไพ่ดาบเป็นไพ่ของไพ่ธาตุลมเป็นเรื่องของอารมณ์ล้วนๆเลยนะคะบอกเลยนะคะว่า จะถูกแทงข้างหลังไหมเนี่ยมาดามบทสรุปไม่ค่ะคุณคะมีก็มีจากการทำร้ายตัวเองนะคะ อ่ะสุขภาพ เพราะมันไพ่เดอะคีมันเป็นใบที่27นะคุณเป็นคนที่วูบวามนิดนึงนะคะใจร้อนวูบวามวูบวาบ ไปหมดคิดเร็ว นะคะใจไปไวกับเสียงไปกว่า body ยังไม่ขยื่นเลยไปนู่นแล้วค่ะ ปากว่ามือถึงไปแล้วระวังจะลื่นหกล้มนะคะแล้วก็เจ็ดดาบด้วยนะคะคุณขาถ้าคนที่มีเด็กในบ้านคุณระวังดูแลเด็กในบ้านให้ดีนะคะ ดูแลเขาให้ดีๆนะคะคุณขา ก็ลักษณะเดียวกันนะคะดูแลเขานะคะดูแลตัวเองนะคะก็บอกแล้วไงพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะเด็กนะคะจะทำให้เราเป็นห่วงนะคะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเหมือนกันกับการที่เขาป่วยแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องป่วยแต่อาจจะมีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆลื่นหกล้มระวังตรงนี้นะคะบทสรุปมีตรงนี้นะคะนี่ไพ่เตือนบทสรุปไพ่เตือนว่า นะคะให้ระวังเรื่องสุขภาพค่ะ เรื่องอย่างอื่นนะคะเรื่องทำงานไปได้สวยนะคะทำงานก็ยังคงทำงานแบ่งปันอยู่นะคะอ่ะคุณขา3ใบแบบนี้เป็นบทสรุปให้ระวังเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็เป็นสี่เหรียญใบปิดจบก็คือว่าเงินไม่พอใช้ใช่ไหมคะต่อไปนี้นะคะมันจะผ่านแล้วนะคะ4เหรียญมันจะกลายเป็น10เหรียญคุณดูสิแต่มันเป็นบทสรุปนะคะกับเป็นไพ่ขยายเพราะฉะนั้นนะคะ ต้องใช้กระเม็ดกระแหม่ต่อไปหรอคะ ก็ไปทำบุญซะบ้างทำบุญนะคะแนะนำนะคะมาดามแนะนำให้คุณเอาเงิน อย่าพูดว่า เก็บเอาไว้นะคะเก็บเอาไว้เพราะกลัวมันหมดเพราะคุณเป็นคนที่กลัวเงินมันหมดเพราะฉะนั้นนะคะ ปรับเปลี่ยนพลังงานด้วยการทำบุญบาทเดียวคุณก็ได้บุญแล้วค่ะคุณขามันอยู่ที่ใจนะคะ นะคุณขาเรื่องเจ้าที่ทางไพ่กองนี้นะคะ ถามว่ามีเทวดาอารักษ์คุ้มครองไหมมีอยู่นะคะคุณอยู่ตรงไหนนะคะก็ยกมือพนมมือไหว้อยู่ตรงนั้นนะคะคุณถ้าคุณกำลังเดินทางอยู่นะคะบางทีหลับนอนไม่เป็นที่เนี่ยนะคะคุณขาตรงนั้นนะคะเขามีสถานที่มีเจ้าของสถานที่อยู่ก็ยกมือท่องนะโมสัก3จบกราบไปนะคะ โดยมากจะเป็นเทวดาอารักษ์เขาจะออกมาเตือนคุณลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะคะปรับการไหลของเงินนิดนึงถ้าอยากมีโชคมีลาภนะคะให้ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะคุณขาระวังเด็กในบ้านนะคะตัวคุณเองอาจจะลื่นหกล้มนะคะหัวเข่าระวังนะคะช่วงเท้าช่วงตั้งแต่บั้นเอวลงมาให้ระวังนิดนึงแล้วก็ระวังเด็กในบ้านด้วยนะคะจะนำเรื่องเดือดร้อนเรื่องไม่สบายใจมาให้นะคะคุณขาไพ่สรุปเป็นประมาณนี้แล้วก็ ถามว่าเงินจะมีโชคลาภไหมคะมีนะคะแต่ว่าให้ไม่มากนะคะให้แค่ไม่ถึง 50% แต่มันมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะมันมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ ตรงที่ว่ามันเป็นขยายไพ่เจ็ดดาบเพราะมันเป็นวิกฤตนะคะมันอาจกลายเป็นโอกาสของคุณตรงที่ว่า ฝันเอากันแล้วกันนะถ้าชอบเสี่ยงชอบ คนเรามีสิทธิ์ฝันได้มีสิทธิ์หวังได้แต่อย่าคาดหวังนะคะคุณขาเล่นให้มันสนุกสนุกเท่านั้นเองค่ะถ้าเราไม่คาดหวังมันมักจะมาจริงไหมถ้าเราแบบมัน กูต้องได้ ใครใช้กฎแรงดึงดูดเป็นก็ไปนี่เห็นไหมคะ ไปสั่งจิตตัวเองดูนะคะเงินก้อนไอ้เงิน4 เหรียญนี่คะคุณไม่กล้าใช้เงินเก่า ส่งเงินไปเรียกเงินกลับมาสิคุณ ไปทำบุญนะคะ พรุ่งนี้ตื่นมานะคะแนะนำให้ทำบุญเลยค่ะบาท2 บาทนะคะเจอคนจนเจอคนยากคนเจอคนจนนะคะเจอขอทานนะคะให้ไปเลยค่ะแล้วก็อธิษฐานจิตเอาค่ะเงินที่ให้ออกไปเนี่ยนะคะให้คนอื่นได้มีโอกาสไปกินไปอะไรเนี่ยนะคะ ก็ขอจงคืนกลับมาให้ฉันด้วยเช่นกันเพราะใจฉันบริสุทธิ์อะไรอะไรก็ว่าไปคุณคะปากเราอะปากเป็นเอกเลขเป็นโทค่ะคุณวันศุกร์นะคะประมาณนี้ค่ะเดี๋ยวยาวเดี๋ยวยาวนะคะโอเคค่ะโชคลาภมีไม่มากนะคะแต่ในที่สุดก็มีค่ะ มีนะคะยังไงนะคนเรามันก็มีเขาเรียกว่ามีเป็นจังหวะดวงของเรานะคะโฟกัสบ้านจะได้บ้านแต่ว่าต้องทำงานนะคะมาจากงานล้วนๆเลยนะคะมาจากสองมือของคุณนะคะแฟนเป็นที่ปรึกษาได้นะคะแต่ว่าไม่ได้ support เราเต็มที่เราต่างคนต้องเลี้ยงดูกันและกันประมาณนี้ค่ะคนที่เกิดวันศุกร์ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะถ้าชอบถ้าใช่อย่าลืมรบกวนกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้มาดามด้วยนะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ